สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับพบกับอัษฎาวุฒิ บอนสีนะครับผมช่วงเย็นๆของวันนี้นะครับผมนะครับ วันนี้ก็จะมีไม้มาแบ่งปันเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะครับ ไม้เพิ่งมาใหม่เป็นบาง บางต้นนะครับผมนะฮะ ก็เลยว่าจะ อดใจไม่ไหวที่จะแบ่งปันนะครับผมนะฮะ วันนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราเรามาเริ่มต้นนะครับผม เริ่มต้นกับเอ่อเทพสายลุงนะครับผม วันนี้นะวันนี้นะครับ เทพสายลุงนะครับ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ ต้นนี้ไม่ใช่ต้นแม่ของต้นนี้นะครับผม นะครับ คือถ้าต้นแม่ถ้าถ้าถ้าว่าเป็น เป็นต้นแม่ก็ต้องเป็นไม้จอมใช่ไหมครับผมไม่ใช่ต้นแม่นะครับผม ครับ ต้องชี้แจงให้เข้าใจนะครับ แต่เป็นเทพสายลุงที่สวยนะครับผมคลิปที่แล้วผมเปิดไว้ อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมเทพสายลุงต้นนี้นะครับผมนะฮะดูความความสวย ความสวยของเขานะครับ นะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูหลอดล่าสุดเนาะหลอดล่าสุดนะครับ ทำไมเขาถึงว่า เทพสายลุงถึงราคาไม่ ไม่ลงเลยครับผมราคาจับต้องลำบากแต่ต้นนี้ครับผมผมว่าราคา ถูกถูกที่สุดแล้วนะครับผมนะฮะที่รับมาแบ่งปันนะครับผม นะครับ สวยเอามากๆเลยนะครับผมเทพสายลุงต้นนี้นะครับผม ต้นนี้เปิดให้อยู่ที่วันนี้นะครับเปิดให้อยู่ที่นะครับเปิดให้อยู่ที่ ห้าพันสองร้อย บาทนะครับผม ห้าพันสองร้อย บาทนะครับผมเทพสายลุงนะครับผม เทพสายลุงนะครับผม แต่วันนี้ผมไปรับพวกน้องๆเข้ามานะครับผมน้องๆของเทพสายลุงครับผมก็คือเทพสายลุงนะครับผม นะฮะดูหน้าครับผมดูหน้าครับอันนี้หลอดใหม่ล่าสุดนะครับแล้วที่สำคัญหลอดใหม่ก็มาอีกแล้วนะครับผมนะฮะ ต้นนี้นะครับผมต้นนี้เปิดอยู่ที่วันนี้เปิดให้แบบราคาจับต้องได้เลยนะครับผม ป้ายสวยมากๆแล้วครับผมต้นนี้นะครับ ต้นนี้เปิดให้อยู่ที่ สองพัน สองพัน บาทถ้วนนะครับผมนะฮะ มีมานะครับผมใครไวใครได้นะครับผมนะฮะ เอฟ ซี ของอัษฎาวุฒินะครับผมเทพสายวงสายลุงนะครับผม สองต้นนี้นะครับเปิดให้อยู่ที่ สองพัน บาทต้นละ สองพัน บาทนะครับผม นะฮะหรือว่าใครต้องการที่แบบ ต้นใหญ่เลยนะครับผมวันนี้ให้ ห้าพันสองร้อย บาทครับผมจาก ห้าพันห้าร้อย นะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราจะแพ็คส่งให้นะครับผม อ่าเดี๋ยวจะมา เป็นต้นนี้นะครับผมเป็นไม้ใหม่ไม้ไม้ใหม่นะครับเป็นไม้ใหม่ที่มาแรงนะครับผม เป็น ไม้ใบกลมนะครับผมที่ว่า ตอนนี้จำนวนออกมาน้อยมากนะครับผมฉัตร ชินกรนะครับผมฉัตรชินกรนะครับผมชื่อเป็นมงคลมากนะครับผม ฉัตรชินกรนะครับผมต้นนี้นะครับผมต้นนี้เปิดวันนี้เปิดให้แบบต่ำสุดเลยนะครับผมเปิดให้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวจะมาคู่กับเจ้าปอแก้วนะครับผมเจ้าปอแก้ว เจ้าปอแก้วต้นนี้นะครับปกติผมเปิดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย วันนี้จะเปิดให้ ให้ให้แบบจับต้องได้เลยนะครับผมวันนี้เปิดให้อยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะครับผมหน้าชมพูนะครับหลอดใหม่เข้ามาแล้วนะครับผมแล้ว ที่แน่ๆป้าย ป้ายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม นะฮะ สองพันสองร้อย บาทนะครับผมเจ้าปอแก้วต้นนี้นะครับผมนะครับ แบ่งกันเลยนะครับผมนะฮะ วันนี้จะมีแบบไม้เล็กๆไซส์เล็กๆแต่ไม่เล็กมากนะครับผม เป็น ศิลาหุ้มทองนะครับผมศิลาหุ้มทอง นะฮะ ต้นนี้สวยมากๆเลยนะครับผม วันนี้จะเปิดให้เบาๆนะครับผมเปิดให้ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผมเปิดให้ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ครับผมนะฮะ ตายแล้วบอกผิดราคาหรือเปล่าเนี่ย ฮะ โอเค ผิดเป็นผิดครับผมปกติผมเปิดอยู่ สองพัน กว่า ขาดทุนนี่นะครับอ่ะไม่เป็นไรครับ โอเคครับผมต่อมาเป็นเอ่อ เป็นเทวกรรมลังรักนะครับผมต้นนี้นะครับต้นนี้เปิดให้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม เอาแบบต่ำๆดำดำดำราคากันไปเลยนะครับผมนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเทวกรรมลังรักนะครับผมนะฮะ อ้าวเป็นศิลา ศิลา หน้าเทพต้นนี้นะครับผมศิลาหน้าเทพต้นนี้วันนี้เปิดให้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผมเอาราคาทุนกันไปเลยครับผม หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับศิลาหน้าเทพนะครับผม นะฮะต้นนี้นะครับ อ้าวต้นนี้นะครับผมต้นนี้ต้นนี้ก็มาครับวันนี้ครับผม ศิลาหน้าจดทะเบียนนะครับผมศิลาหุ้มทองหน้าเทพต้นนี้นะครับผมนะฮะ หลอดใหม่มาแล้วนะครับผมนะครับวันนี้เปิดให้อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทครับผม สองพันเก้าร้อย บาทครับผมนะฮะใครยังไม่มีนะครับศิลาหน้าเทพนะครับผม นะฮะ อ้าวเดี๋ยววันนี้นะครับน้องใหม่มาครับผม ครับรักเอ่ยนะครับผมรักเอ่ยใครที่ อ่า ในเฟซในอะไรตอนนี้นะครับไซส์นี้นะครับ สี่พัน ห้าพัน นะครับผมนะฮะ วันนี้เราเปิดให้เบาๆครับผมเปิดให้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมรักเอ่ยนะครับผม นะฮะ รักเอ่ยต้นนี้นะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมรักเอ่ยครับผม นะครับ หลอดใหม่มาแล้วนะครับผมนะครับ ครับตัวนี้จะเป็น เท้าลำไพนะครับผม เท้าลำไพต้นนี้นะครับ หลอดใหม่ ป้ายสุดๆเลยนะครับผม วันนี้เราเปิดให้อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทครับผม หนึ่งพัน บาทเท้าลำไพนะครับเปิดเอาแบบทุนไปเลยครับผมเท้าลำไพก้านแดงปี๊ดเลยนะครับผมนะฮะเท้าลำไพป้ายตัวนี้นะครับ หนึ่งพัน บาทครับผมนะครับวันนี้อัษฎาวุธให้ครับผมต้นทุนไปเลยครับ นะฮะ กระบี่ในร้อยตอนนี้ราคาพุ่งทะยานขึ้นเลยนะครับผมกระบี่ในร้อยกระบี่มือหนึ่งแล้วครับผม ตัวนี้ไซส์ใหญ่นะครับผมวันนี้นะครับหลอดใหม่เข้ามาแล้วนะครับผมหลอดใหม่เข้ามาแล้วนะครับผม วันนี้เราให้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทครับผม สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมไซส์ใหญ่ไซส์ตั้งแม่เลยนะครับผม ต่อมา จะเป็นมณีวาสนานะครับผมมณีวาสนาด่างเทพๆป้ายเทพๆอย่างนี้นะครับป้ายมิ้นเลยนะครับผมนะฮะมณีวาสนาครับผมหลอดใหม่มาแล้วนะครับผมสามใบหนึ่งหลอดนะครับผมคลิปที่แล้วยังไม่มีหลอดวันนี้หลอดหลอดก็ป้ายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม นะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้เปิดให้อยู่ที่ราคานะครับเปิดให้อยู่ที่วันนี้เปิดให้อยู่ที่พันห้าร้อยบาทครับผมพันห้าร้อยบาทนะครับผมมณีวาสนาต้นนี้ ต้นนี้ก็เช่นกันครับผม วันนี้เอาแบบราคาเบาๆไปเลยครับพันห้าร้อยบาทนะครับผมมณีวาสนาสองต้นนี้นะครับ ดูฟาร์มสวยของเขานะครับ สวยมากๆนะครับผมนะฮะ นานๆจะเจอมณีวาสนาที่สวยครบ ครบเครื่องขนาดนี้ครับผมนะฮะ อ้าว มณีล้อมเพชรนะครับผมมณีล้อมเพชรนะครับผมต้นนี้นะครับมณีล้อมเพชรนะฮะ มณีล้อมเพชรวันนี้นะครับ วันนี้ให้อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทครับผมมณีล้อมเพชรนะครับผม สามพันเก้าร้อย บาทนะครับผมมณีล้อมเพชรต้นนี้นะครับผม นะฮะดูความสวยของเขานะครับผม นะฮะ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับผมนะฮะ อ้าววันนี้ เทพเทวาป้ายนะครับผมเทพเทวาป้ายนะครับผม นะฮะ น่าจะฝักเดียวกับ เอ่อพรหมพิมานนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่แดงแดงเลือดนกแดงแดงชมพูโอรสเลยครับผม สวยมากครับผมนะฮะต้นนี้ไม้แยกหน่อนะครับผม ต้นนี้วันนี้ให้อยู่ที่พันหกร้อยบาทนะครับผมวันนี้นะครับพันหกร้อยบาทนะครับ เอารัตนสินนะครับรัตนสินวันนี้ให้ห้าร้อยบาทครับผม รัตนสินวันนี้ให้ห้าร้อยบาทครับผม แดงทะลุจักรวาลขนาดนี้ครับผมนะฮะป้ายสวยดุดันขนาดนี้ครับห้าร้อยบาทนะครับรัตนสิน อ้าว พรหมพิมานครับผมพรหมพิมานวันนี้นะครับป้ายสวยขนาดนี้นะครับผม วันนี้นะครับ วันนี้ให้อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบบาทครับผมนะฮะ พรหมพิมานมีสองสองกระถางนะครับผมวันนี้นะครับแต่จริงๆมีหลายกระถาง ให้ห้าร้อยห้าสิบบาทครับผมเซลล์ให้เลยครับผม นะฮะเอาแบบ แค่ค่าส่งพอนะครับผม เอฟ ซี ของอัษฎาวุฒินะฮะ อ่านี่ครับผม ใบกลมดิกเลยนะครับผม นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมทรัพย์เจริญครับผมใครยังไม่มีนะครับราคา โคตรเบาเลยนะครับผมทรัพย์เจริญนะครับผมเป็นบอนป้ายที่สวยงามมากนะครับผมนะฮะ อืม ครับ ต้นนี้นะครับ เป็นไม้ด่าง ครับ หลอดใหม่มาแล้วนะครับผมนะฮะสามใบหนึ่งหลอดนะครับผมไม้ด่างตัวนี้ อัษฎาวุธเอา ราคาเบาๆให้เลยนะครับผม นะฮะวันนี้ให้เก้าร้อยบาทนะครับไม้ด่างของอาจารย์ปอครับผม ครับ เดี๋ยวนี้ให้เพชรสุวรรณโชคนะครับ ดูดูความสวยของเพชรสุวรรณโชคไม้หน่อตัวนี้นะครับผมนะฮะ ครับผม วันนี้ให้พันสามนะครับต้นนี้นะครับ ต้นนี้นะครับต้นนี้ให้เก้าร้อยครับผมเพชรสุวรรณโชคเก้าร้อยแล้วครับผม นะฮะ ป้ายครับ นี่ใบแรกป้ายใบสองป้ายใบสามรับประกันเลยครับ ลุ้นเอานะครับ สามใบป้ายนี่ถือว่าครบแล้วครับผมนะฮะบอลป้าย ต่อมาเป็นเพชร เพชรสีบุรพาไม้ใหม่มาแรงนะครับผมที่ค่อนข้างมีจำนวนออกมาน้อยแต่วันนี้ผมเป็นไม้แยกหน่อนะครับผมเพชรสีบุรพานะครับผม หลอดใหม่ครับผมหลอดใหม่กลางแล้วครับผม นะฮะท่านผู้ชมครับ เพชรสีบุรพานะครับผม สวยครับผม นะฮะ วันนี้ให้สองพัน สองร้อยบาทครับผมนะฮะ ไม้แยกหน่อตัวนี้ อ้าว ต้นนี้นะครับ แม่โคตรสวยแล้วครับผมเศรษฐีพันล้านมีครบทุกหน้าเลยครับผมนะฮะ ต้นนี้นะครับต้นนี้ให้นะครับผม ต้นนี้เศรษฐีพันล้านต้นนี้ให้ห้าร้อยบาทครับผมวันนี้นะครับ อ่ะอีกหนึ่งต้นครับผม เศรษฐีพันล้านครับผมวันนี้นะฮะเดี๋ยวดู ดูความสวยของเขานะครับ อ้าวครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมบอลป้ายเศรษฐีพันล้านใครยังไม่มีนะครับ ด่างครับผม อ่ะตัวนี้ด่างน้อยหน่อยสี่ร้อยห้าสิบครับผมสี่ร้อยห้าสิบเศรษฐีพันล้านครับผมนะฮะสี่ร้อยห้าสิบครับผม เป็นไงครับ เศรษฐีพันล้านตัวนี้ครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับแม่อย่างสวยเลยครับถ้าใครอยากจะดูแม่ทักแอดไลน์มานะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเรามา มา วันนี้ วันนี้เมืองเกาะเกร็ดจะมาท้ายๆหน่อยนะครับ เมืองเกาะเกร็ดเจนสองนะครับผม เจนสองนะครับที่แรกว่าจะเก็บ ไว้สักสองสามวันนะครับอดไม่ไหวครับผม นะฮะเจนสองมาสองสามต้นนะครับผม นะฮะ ไม่ใช่สามต้นดิ สี่ต้นนะครับผมนะฮะ ดูความสวยของเขานะ ดูนะครับ ครับเจนสองนะครับแรงครับผมไม้มาแรงหน่อยครับเกาะเกร็ดครับผมนะฮะ ต้นนี้นะครับผม ต้นนี้ด่างนะครับผมด่างทุกใบครับผม ป้ายสวยนะครับผมตั้งแต่เด็กเลยครับผมต้นนี้นะครับเจนสองต้นนี้ให้พันพันสองพอครับผม เจนสองต้นนี้นะครับพันแปดร้อยครับผม ต้นนี้พันแปดร้อยครับผมกำลังแทงหลอดแล้วครับผม นะฮะ ตอนนี้ก็เช่นกันนะครับผมต้นนี้ขอ สองพัน นะครับผมความสวยของเขานะครับผม นะฮะ ต้นนี้ก็เช่นกันครับผม ต้นนี้ขอ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมเมืองเกาะเกร็ดต้นนี้นะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผมนะฮะ อ้าวเศรษฐีพันล้านหน้าเทพตัวนี้หน้าครบเลยนะครับผม นะฮะ ต้นนี้นะครับ เศรษฐีพันล้านนะครับผมโอ้ กล้องผมก็ไม่ค่อยจะนะ โทรศัพท์ราคาถูกนะครับ อยากจะให้ดูความสวยของเขานะครับต้นนี้ ต้นนี้นะครับ แคะออกจากต้นแม่เขาเลยครับเป็นไม้แยกหน่อนะครับ นะ เรื่องความป้ายของเขาไม่ต้องห่วงนะครับผม ต้นนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทครับผมเศรษฐีพันล้านหน้าเทพต้นนี้นะครับ อ่ะ นี่ครับผม เป็น พรเจ้าสัวครับผม เล็กแต่แสบครับผมต้นนี้นะครับต้นนี้ วันนี้นะครับพรเจ้าสัวต้นนี้นะครับวันนี้ให้อยู่ที่ สี่ร้อย สี่ร้อย บาทครับผมนะครับป้ายสวยขนาดนี้ครับสี่ร้อยบาทพรเจ้าสัวครับผม อ๋อเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวผมอย่าลืมอะไรครับเศรษฐีพันล้านครับผมเศรษฐีพันล้าน ครับเอาไม่ดีนะครับเศรษฐีพันล้านวันนี้มาค่อนข้างจะเยอะนะครับผมไซส์กำลังน่าจับต้องได้ครับผมนะฮะเศรษฐีพันล้านต้นนี้นะครับ ต้นนี้โอ้ผมจะซื้อนะอ่ะต้นนี้ให้สี่ร้อยห้าสิบบาทครับผมนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเศรษฐีพันล้านป้ายต้นนี้นะครับ อ้าวพรมณีนะครับ พรมณีนะครับพรมณีวันนี้มาสองต้นนะครับผม วันนี้ราคาผมรับประกันว่าจับต้องได้ใครที่ยังไม่มีนะครับผมพรมณี ครับแทงหลอด ทั้งสองต้นแล้วนะครับผม พรมณีเป็นไม้สวยบอลกราบที่ ติดบอลเทพนะครับผมติดอยู่ในหนึ่งบอลเทพเลยนะครับผมพรมณีนะครับ วันนี้มาสองต้นนะครับพรมณีนะครับ วันนี้เปิดให้อยู่ต้นละพันสองร้อยบาทครับผมพันสองร้อยบาทนะครับผมพรมณีนะครับผมใครที่ยังไม่มีหน้าชมพูหน้านี้นะครับผม พันสองร้อยบาท เอฟ ซี ของอัษฎาวุฒิเอาแบบเบาๆครับผม อ่า ตัวนี้ ใครจะว่า ยังไงอย่างนี้นะครับ โหกว่าจะได้มาตัวนี้นะฮะ น้ำเมืองนนท์นะครับผม ป้ายสวย เอามากๆเลยนะครับผม นะครับต้นนี้นะครับ ต้นนี้แบบวันนี้จะเซลล์ให้เลยครับผม สองพันเก้าร้อย บาทครับผม สองพันเก้าร้อย บาทนะครับผม หน้าเมืองนนท์หน้าเทพขนาดนี้นะครับ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับผม ในราคาในในในไลฟ์ครับผมในในเฟซเนี่ยครับยัง สามพัน กว่านะครับผมต้นอย่างนี้นะครับผมฟอร์มนี้แต่วันนี้ผมให้ราคาทุนเลยครับ สองพันเก้าร้อย นะครับผมวันนี้ สองพันเก้าร้อย บาทให้เลยนะครับผมพี่น้องณเมืองนนท์นะครับผมนะฮะ ต่อมาเป็นดารานพรัตน์นะครับผมดารานพรัตน์ของพี่ชายนะครับผม
อันนี้ด่างด่างมา
นะฮะ ครับด่างประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับด่างด่างเอาเหลือล้ำเหลือเกินนะครับผมป้ายสวยครับผม ดารานพรัตน์ต้นนี้นะครับ นะฮะวันนี้เปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
พันสี่ร้อยห้าสิบ
พันสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมไวหน่อยนะครับดารานพรัตน์ป้ายสวยเก่งขนาดนี้นะครับผมพันสี่ร้อยห้าสิบนะครับผม
แค่นี้ไงของกบ
ต้นนี้นะครับต้นนี้จะเป็นของพี่ชายที่ว่าตัวตัวเก่งครับเพิ่งรับมาจากสวนครับผม เป็นหน้าเทพหน้าจดทะเบียนนะครับผมเป็น พรเจ้าสัวนะครับผมหน้ามิ้นนะครับผม หน้านี้หาหาโคตรยากเลยนะครับผมนะฮะแต่ละสวนทำออกมายากแล้วครับผมต้องยอมรับครับผมวันนี้เปิดให้เท่าไหร่ครับผม
พันห้า
วันนี้เปิดให้พันห้าเองนะครับผมรีบหน่อยนะครับผมนะฮะเฉพาะวันนี้ต้นสุดท้ายพันห้าร้อยบาทพรเจ้าสัวหน้าเทพนะครับหน้าจดทะเบียนตัวนี้นะครับ ครับ วันนี้ก็ อัษฎาวุฒิก็ขอ อ่า ไว้ท่านี้นะครับผมศูนย์ เก้า สี่นะครับเจ็ด สอง เก้านะครับผมสี่ สาม แปด ห้าช่วยกดติดตามอัษฎาวุฒิ บอนสีด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับ